สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้กะพามาเบิ่งงัวค่ะงัวตาโต้ยกับงัวยายโหลนเนาะค่ะ เคยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ตากับยายเพิ่นตอนนี้ก็ซื้องัว ไม่ตัวหนึ่งตัวนี้ก็เคยมาถ่ายให้เบิ่งคือกันค่ะนี่ เออตัวนี้กับแม่แยกลูกมาค่ะยายเพิ่นก็ซื้อซื้อแม่แยกลูกมาเลี้ยงคือกัน นี่ค่ะ อันนี้ โต โตนี่นี่เฮาซื้อมาไว้โดนแล้วเนาะยายโหลนเนาะโตชาโลเล่เฮาเนี่ยค่ะ
เออ แต่เราเด็ดซื้อมาไว้โดนแล้วได้หลายลูกแล้ว
เออ เออ อันนี้ได้หลายลูกแล้วบัดนี้ตัวนี้เฮาซื้อมาได้ประมาณ ตอนนั้นโบมาถ่ายคลิปสิได้เดือนหนึ่งไป
เอ้าบ่
โอ้ยี่สิบก็มือกับก็เริ่มเต็มแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องอย่าถ่าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มสิเต็มแล้วตัวนี้คือเป็นสัตว์ไปแล้วรอบนึงเนาะยายโหลน
เออมันหังบ่ทันได้เต็มที่
อ๋อกะบ่ทันได้บ่ทันได้ชัดเจนปานใดเนาะค่ะก็เลยบ่ทันได้ทับเนาะค่ะแม่นบ่ตัวนี้เอออันนี้คือคือเป็นสัตว์ไปแล้วบัดนี้ก็บ่ทันได้ชัดเจนปานใดก็เลยบ่ทันได้ทับเนี่ยค่ะ พี่น้อง
มัน
แล้วก็
มันน้ำบ่ไหลออกแห้ง
อืมน้ำบ่หลาย
มันก็บ่ น้ำ
ค่ะน้ำบ่หลายอันนี้
น้ำเมียกน้ำนั่น
ค่ะ
นั่นน่ะมันน่ะบ่
น้ำเมือกบ่ไหลหลายเฮาก็เลยบ่ทันได้ผสมเนาะค่ะเนี่ยค่ะ พี่น้อง นี่อีกตัวหนึงตัวนี้นี่ผ่านรอบแล้วแม่นบ่ยายโหลน
เออผ่านแล้ว
เออ ตัวนี้เคยมาเคยพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งคือกันค่ะ เคยพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งคือกัน ตัวนี้ย่างใหญ่เลยค่ะ โค้งใหญ่ หางใหญ่โค้งสร้างเขาใหญ่ค่ะ นี่ โค้งสร้างใหญ่
ผ่านแล้วล่ะได้
เออ ผ่านรอบผ่านรอบหนึ่ง
ได้ ได้อันสองเดือนแล้วมั้งสองเดือนแล้วมั้ง
โอ้ผ่าน หนาสิสองรอบแล้วนะคะหนาสิผ่านได้หนาสิผ่านสองรอบแล้วเนี่ยค่ะ
เออแม่น
เนี่ยค่ะพี่พี่น้อง อันนี้คือเอามาเลี้ยง
เขาทับ เดือนกุมภาเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดกุมภา
กุมภาอ่ายี่สิบแปดกุมภา
เออ
อันนี้ก็
ยี่สิบเก้า
อันนี้ก็กลางเดือนพฤษภา
ยี่สิบแปดมีนาก็ได้เดือนหนึ่งแล้วบัดนี้ก็เมษาก็กลายมาแล้วได้สองเดือน
จ้ะ อืม ผ่านสองรอบพี่น้องอ่า
สองเดือนกว่าแล้ว
อันนี้ผ่านสองรอบแล้วเนาะค่ะป้าดหัวยายโหลนี่อ้วนไว้ได้อค่ะ พี่น้อง หัวอ้วนไว้ดีแท้ค่ะ ซื้อซื้อหัวแม่แยกลูกมา แม่แยกลูกก็สิจ้อยเนาะค่ะก็สิจ้อยแน่ อันนี้ก็คุณยายเพิ่นก็เลี้ยงได้แป๊บเดียวก็ค่อนข้างเต็มแล้วค่ะ อันนี้ก็คอกบ้านๆคือกันค่ะ คอกบ้านๆคือกันกับคอกโบนี่แหละค่ะ เลี้ยงแบบบ้านๆได้เสริมบ่ยายโหลนเฮาได้เสริมบ่
บ่
บ่ได้เสริมหัวอาหารกับบ่มีเนาะค่ะ
นี่กินก็คือ
ห้ำห้ำมีบ่ยายโหลดล้ำเข่ามีบ่ค่ะ
ข้าวกับห้ำกับมีอยู่ลังเทียกับบ่ได้กินปานใดดอก
อืม ล้ำเข่ามีแน่เพราะว่าเฮาสีเข่าเนาะยายโหลนมีก็ค่อยให้ได้กินเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ตั้งท่าซื้อมาให้กินเลยเนาะค่ะเฮาสีเข่าสีหยังก็ค่อยได้
บ่
เอาให้เขากินเนี่ยค่ะ เนี่ยพี่น้อง
ว่ามัน อันเป็นแม่มันก็เลยบ่อยากให้กิน
อ๋อ
อันอันนี้ก็ติดคือกันเนี่ย
ค่ะ เออ อันนี้ก็ทับติดแล้ว
เออ
สิมาจองตัวนี้ย้ายเพิ่นละเนี่ยค่ะ มักมักบักผูน้อยคักเบิ่ง เออบ่แม่นสิได้แล้วติยายโหลนสามสิบอะที่ว่าเพิ่นเคยมาให้อะ
เออเพิ่นอันเจ้าของเพิ่นไปว่าหั่นน่ะเพิ่นว่าสิมาเอาอยู่หั่นน่ะ
อ๋อ ฮะเพิ่นเพิ่นเพิ่นตัดสินใจเอาแล้วแม่นบ่
เออเพิ่นหังบ่ทันได้ว่าราคากันเพิ่นว่าสิมาเบิ่งเพิ่นสิมาเอา
อ๋อ เพิ่น อ๋อเพิ่นสิมาเอาเนาะค่ะเพิ่นสิเอาไปขุนต่อแล้วก็
เออ
ขายซาก เขาลงเชือดเนาะค่ะงัวผู้ ชาโลเล่กล้ามเนื้อสูงเนาะค่ะเลือดสูงค่ะตัวนี้เลือดสูงอ่าชาโลเล่แม่ลูกคู่นี้เลือดสูงแล้วค่ะพี่น้อง
เออเดือดติม
นี่
หนังพันลูกอุ้มเด้ออันเท่าผู้ทับน่ะเพิ่นว่าสิมาเอาพุ่นนะ
อืม อ๋อผู้มาทับให้เฮาอะติค่ะ
ล้อ เออเพิ่นว่าสิล้อให้มันนั่นเช็คสัตว์แม่นี่ก่อนพุ่นนะแม่นี่คันมันขึ้นคมแม่นี่บ่ติงนี่เพิ่นสิ
อ๋อ อ๋อเพิ่นค่อยสิมาทับให้
เออเออแล้วเพิ่นมาทับแล้วเพิ่นก็สิมาเอาพุ่นนะ
อ๋อ
ล้อเช็คแม่นี่พี่น่ะ
อืมเพิ่นจงผูน้อยไว้ท่าเช็คสัตว์
เออ
งัวแม่เนาะค่ะเอออันนี้ก็ข้อดีเนาะค่ะสำหรับคอกใดที่มีงัวผู้
อืม ว่าผูน้อยเช็คให้
เอองัวผู้จังซี้ค่ะมันเช็คสัตว์ค่อนข้างชัดเจนกว่าคนเฮาเช็คเองถ้าถ้าสมมุติว่า
อืม
มันยืนให้เขาโค้มนี่ก็แสดงว่านับช่วงได้เลยเนาะยายโหลนเนาะ
เออ เออสินับมือนับเวลามันได้เขาก็สิผสม
เออนับ เออคุณน่ะนับเวลาได้ค่อนข้างชัดเจนเนาะค่ะ
เออว่าสิล้อผ่อนนะเพิ่นว่าให้มันล้อก่อนผ่อนนะเดี๋ยวสิมาเอา
อืม อ๋อ รอก่อนวะนะคะตอนนี้มีซี่โตแล้วเนาะค่ะตอนนี้มีซี่โต เออในท้องตัวหนึ่งอีกสองตัว ผ่านแล้วสองรอบอีกตัวหนึ่งล้อนับมือผสมไหมเนาะค่ะ เอออันนี้ก็คอกบ้านเขาค่ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คือเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวของแท้เนาะค่ะบ่บ่ได้มีอาหารข้นบ่ได้มีหัวอาหารบ่ได้มีห้ำที
บ่มีหยัง
เสริมมากมายเลยเนาะค่ะเลี้ยงธรรมชาติมีแต่หญ้าเนาะค่ะหัวก็ค่อนข้างอ้วนดีค่ะนี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนได้อย่างดีเลยค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ สำหรับมื้อนี้ก็ ขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปจากทางช่องรายการค่ะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ